ทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดู สอง คลิปด้วยกันคลิปแรกคือเป็น
ครับ
Dance Performance นะครับผมกับคลิปที่สองก็คือเป็น
ค่ะ
T-POP Stage ของน้องๆวง ATLAS นะครับ
เวล
ไปดูกันเลยค่
ผม
า
ะ
อ้าวทำไมน้องๆเปลี่ยนไป <laughs>
วินเจส จูเนียร์มิวออนไนท์แล้วก็
ภูมิแพท Mayday Mayday เออ
ส่งสัญญาแล้วส่งสัญญาแล้ว
ว้าว เออเลิศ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 
ว้าว
โอ้ยเครื่องบิน อ่าเออเออวิน ภ
โอู
มิ้
มิวออน
มิวออนไน
ไน
ท์แพทจูเนียร์เจ
เซ
เจสจำได้แล้ว
ส อุ้ยว้าไปเลย
อุ้ยโลโก้เท่มากอ่ะ
เออเลิศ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 อุ้ย
เผาไปเลยสิคะ
ว้าว
ว้าวว้าว คู่คู่
ปีบ
อ่ะ
เมเด
น้องมิออน
เบเน่
เกินหน้าเกินตามาก
ลุงครับลุง
ว้าว
ไหน
เออเออเออ เออเออ
เออ
เออ
น่ารักอ่ะ อุ้ย
ไป
เออ วู้
เออโอ้ย
อ๋อ
ว้าวเมนชั้นเมนชั้น เมนเจ็ต
น่ารักอ่ะ
แบง Stand us in the sky we can go all night oh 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 oh
อุ้ย
เอออุ้ยอุ้ยหล่อนะชุดนี้หล่อนะ เป๊ะเป๊ะเอ๊ะเอ๊ะ Mayday Mayday up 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 พักพักพัก เออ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 
อืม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  ชาบชาบชาบ
อุ้ย
โอ
ทุกค้นดูสู้กล้องหนา
โหกล้องเลยนะ
Mayday Mayday ภูมิเปลี่ยนสีตลอดเลย
เออเพิ่งสังเกต
ผมเสียแม่ลูก
มิออน
Mayday Mayday
เออเฟซได้อีก
ใช่ เออ Fire
อุ้ยลูกชาย
yeah yeah Put effort in the sky we can go on.
อ๋อ จูเนียร์
Oh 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 ต้องหลบแกต้องหลบเข้ามือ
เออ
เออ Going down going down Mayday Mayday Up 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 ต้องมีคนสอนแฟนแชร์แล้วแหละ
เออ
พักพักพัก Top top top
อุ้ยน่ารัก
Mayday Mayday อ่าอุ้ย
โอ้
อะไรอะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ โหเต้นเดือดจริง ฮะ Fire ว้าย จุดจุด Yeah Fire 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 fire
ทีข้างหลังสวยมาก
เนาะ
Mayday Mayday
เหมือนโลกแตกเลยอะ
เซมิเตอร์ครับ up up เซมิติไม่พักพักพัก
น่ารักน่ารักน่ารัก
เซมิเตอร์ top top top
เซฟ
จะซื้อของ Mayday Mayday หุยโอ้ยเมื่อกี้เหมือนมารวมกันใช่ปะเหมือนทุกเหมือนธาตุทุกธาตุมารวมกัน
อ๋อ
อ๋อ
มันเป็นวงแหวนแต่ละอันปะแล้วก็แบบ
ใช่ ต้องเป็นหนึ่งแปด
นี่ไงนี่ไงท่าท่า
เป็น signature ของ เอ็กโอ ที่เขาแบบ เต้นจบมาต้องอีกหนึ่งแปด
ขอเสียงเอลิสหน่อย
เออ
ทำไงเนี่ยทีนี้
กูงงว่าพี่อาพี่อาร์เป็นคน lead เลยอะ พี่อาร์เป็นคน lead เลยอะนี่
นี่นี่
เขาบอกว่าให้เอานิ้วโป้งอะให้เอานิ้วโป้งอะอันนี้กันก่อน แล้วก็สามนิ้วนี้พับลงแค่นี้ ใช่แค่นี้แหละ แค่เนี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนิ้วนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เออแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ ใช่ เออโอ้โหเหงื่อเจ็ดเห็นเห็นเหงื่อแทนเมื่อกี้ปะ
ลูกชายฉัน
โอ้โหแต่ละคน
โอเคมาก
ใส่เต็มน้องใส่เต็ม
เช็ดหน่อยไหมแล้วค่อยถ่ายเช็ดแล้วถ่ายอันนี้ใหม่ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวมันไม่สดใหม่
โอ้ เย้
สูงมาก
ต้องบอกเลยเขาเพิ่ง debut stage กันมาเลยนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นบอยแบนด์สัญชาติไทยวงใหม่ของเมืองไทยเลย
เออ
คือโชว์คือแบบมันสุดๆ ตอนนี้อยากรู้จักน้องๆนะครับให้น้องแนะนำตัวหน่อยดีกว่าครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ พวกเรา
ATLAS
อย่า
ทำไงนะ
สวัสดีครับเจนนะครับ
โอ้
สวัสดีครับแคทนะครับ สวัสดีครับนายครับ
สวัสดีครับจูเนียร์ครับ
สวัสดีครับภูมิครับ สวัสดีครับ
อ๋อ
สวัสดีครับเออร์วินครับ
ทำไมอะ
กูงงกูงง
ผู้ใหญ่คิดด้วยน่ารัก
สัญลักษณ์ยังไงนะครับ
ทำพาเขาดอมมาไม่เคยกรีดใครเท่านี้เลยนะ
มีสองมือครับ
อันนี้คือกรีดเกินไปแล้วนะ
เวลาเรามือเดียวได้
รักจริง
อ๋อรวมกันได้ด้วยยังไงแม่ลองสิ
นะครับ
อย่างเงี้ยเหรออ๋อ
อยากรู้ชื่อดีกว่าว่าทำไมถึง
ไม่อยากอยู่ดาว
ตั้งชื่อวงว่า ATLAS กันครับ มาจากไหนมาจากไหน
ถามคุณหน่อย
จริงๆเนี่ย
ขีดฟัน
ATLAS เนี่ยแปลว่าแผนที่เนาะแล้วก็เรารู้สึกว่าเราแต่ละคนเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญ
วันนั้นฉันก็บอกเธอแล้วนี่
แผนแผนนี้อะไรเงี้ยแล้วก็พอมารวมกันเนี่ยทำให้เกิดการเดินทางเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ก็ฉันอึ้งอยู่
คือเราขาดคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้ครับก็จะไม่เกิดแผนที่ ATLAS เกิดขึ้น
เออ
แผนที่ต้องรวมกันทั้ง เจ็ด คน
อืม
อยากรู้อยากรู้ว่าทำไมถึงรวมตัวกันได้ รวมวงกันได้ยังไงครับผม
คือจริงๆเราเหมือนเป็นเด็กที่ตามหาความฝันเหมือนกันเนาะแล้วก็เออได้มารู้จักกันแล้วก็พอพอมาเรามาคุยกัน
ค่ะ
แล้วก็มีความเออเห็น point ที่ตรงกันอะไรเงี้ยเราก็เลยเริ่มฝึกซ้อม
จูเนียร์เป็นไรอะวันนี้จูเนียร์เป็นอะไร
ใช่แล้วก็
น่าจะแบบตื่นเต้น
ได้มารู้จักกับ อี โอ เอ็กซ์ โอ ครับผมแล้วก็ได้เข้ามาเป็นศิลปินในค่าย
ดูล็อกแรกนะ
และนี่นะคะก็คือการเดบิวต์ซิงเกิลเพลง
มีอะไร
Mayday Mayday นะคะ อยากทราบ
ปกติเขาจะขี้เล่นนะ
ที่มา กับคอนเซ็ปต์ เอ็ม วี อะค่ะ
ตอนอยู่บนเวที
ก็ มาจากเหมือนกับว่าพวกเราเนี่ยเป็นนักเดินทางนักสำรวจเหมือนตามชื่อ ATLAS เลย
ค่ะ
ใช่คือไปในดาวต่างๆ มันก็จะมีเนื้อหาที่แบบบอกกับทุกคนว่าเราเนี่ยกำลังมาแล้ว ในสิ่งที่เราตั้งใจทำกันมาเราเรามาแล้วนะเรามาถึงแล้วนะอะไรเงี้ยครับผมใช่ด้วยคำว่า Mayday
นี่มันเป็นแบรนด์อะไรนะแบรนด์ที่เป็นพระจันทร์อันเนี้ย
เหมือนเตือนภัยครับแบบ
เออแบรนด์มารีนใช่ไหม
ตกอะไรอย่างงี้ก็จะแบบ
เอ็นไฮเพนก็ใช้แบรนด์เนี้ยเพลงอันนั้นน่ะ Fever
ใช่ก็จะแบบบอกบอกคนดูว่าเฮ้ย
แรก
เจนนี่
พวกเรา ATLAS มาแล้วนะอะไรเงี้ยครับผม
ปานัน
ตอนนี้พวกเขามา
แก้สิ
แบล็คพิงค์สิ
มาที่เวที T-POP Stage Show เราด้วย
มาครั้งแรกค่ะ อยากให้หนุ่มๆ ฝากผลงานเลยค่ะ
ครับผมสำหรับผลงาน
พิธีกรก็
ครับเพลง Mayday Mayday เป็นเพลงแรกของเราก็
อ้าวมาโชว์เพลงเองเหรอ
ครับผมเราตั้งใจ
เพลงเดียวก็เสร็จแล้วก็ให้ เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอแบบ
ก็ฝากติดตามที่
ปล่อยเพลงใหม่ไว
ของ ATLAS ครับผม ATLAS Official แล้วก็ Facebook IG แล้วก็มีแล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนี้มี TikTok แล้วด้วย
ไอ้
Atlas underscore members ครับผมนี่คือ TikTok ของพวกเราเองแล้วก็ของ Official คือ Atlas underscore official underscore th ครับผม
ก็อย่าลืมนะครับ ตอนนี้เรามี
แทหล่อมากเลยอะ
เอ็ม วี เดบิวต์ของพวกเราแล้ว
ค่ะ
นางดูเป็นแบบ
ฝากติดตามด้วยนะครับ ในช่องทางของ ATLAS
อืม
ใน YouTube ครับผม
มัมมี่อ่ะแล้วแบบคือแบบ
แอปพี่ป๊อปใช่แอปพี่ป๊อป
เป็นลูกชาย
ไปโหวตพวกเรานะครับใน
น้องเจ
ป๊อป
Weekly Chart
ใช่
พูดไม่เก่งอ่ะแต่น่ารักหมดใจ
หนุ่มวง ATLAS อย่าลืมไปชมเอ็ม
ตาย
วี กันเยอะๆนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณวง ATLAS ค่ะ
แค่นี้โอ้ย
รอมาตั้งแต่สามทุ่มครึ่ง
ซ้อมเต้นมาได้สามปี ให้น้องร้องแค่เพลงเดียวได้ไหมเนี่ย
สำหรับรางเพลงไหน
ไม่ได้ตีอ๋อลูกี้ยังเป็นคินคินได้คินคานอเพิ่งมาเหรอไม่ได้ชิงเหรอ
ใช่ชิง week หน้าไง
อ่า week หน้าเข้าว้าย week หน้าทินตี้มาเหรอ
อ๋อ
เออเออ
ทีตี้ก็ต้องสะบัดผม
ซึ่งจริงๆ เราดูประมาณสิบรอบแล้ว
แต่มันต้องดูไงทุกคนเพราะว่าเป็นการทำงานจบปะเป็นการโปรโมทลูกๆ จะดูสิบรอบก็ดูได้
ก็คือชุดเซตนี้เลย
เออ แต่ว่าสีผมเปลี่ยน
อ่า
สงสารภูมิอ่ะภูมิต้องทำประกันศีรษะนะลูก
ขอแป้งหน่อยเถอะ
อันนี้เต้น
ควัน
เต้นอยู่ศาลเจ้าพ่อเสียมัน ควันเยอะใช่
จุดไอ้นี่ไอไข่ จุดโป๊ให้ไข่ อุ้ยหล่ออ๋อ อ๋อนี่ก็ชุดชุด stage เลยเมื่อกี้
ใช่
โป๊
เต้นพอมากเลยนะ
เลียปากเออต้องเลียปากคุยน้
เห็นใครไปดราม่าน้องเต้นไม่พร้อมน้องอาจจะเต้นพร้อม
ผมนึกถึงโคโค่
แรปสุด
น้องก็เหมือนคล้ายๆแบบเจ็ดเจกจอร์ดแฮร์รี่พอตเตอร์
เออ ในวีน้องใส่ชุดนักแข่งหล่อมาก
ำชุดแอร์ in the sky
ไม่พี่อาร์ไป
พี่อาร์คือเขาชอบจริงเลยเขาชอบจริงเลยบอกเลยเอาตรงโอ้โห
เออเมย์เขายังไม่ออกมา
เรือเรือใครนะมิออนมิออน
ใช่
มายังนี่ไงนี่ไง
ยังนี่แพท
รอท่อน
เลยยังนี่แพทยังนี่แพทเขาบอก อาบอาบ
อ้าว
ภาพภาพภาพ ชา
ไอเรน
MAYDAY MAYDAY ยอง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  เออเลิศนะเลิศนะ โซนเดือดมากอะเพลงเนี้ยโซน
ว้าว
เออ เออแต่ย้อนน่ารักจริง
ลูกชาย
เออ
เออ
ใช่ครับ
อุ้ยนี่สถานที่แบบ ของจริง
สนามบินแล้วก็สนามบิน
อืม แต่ท้องฟ้าสวยมาก
จริงควันเยอะไปนิด สำลักควันแล้วเดี๋ยวคุณ
เออ
In the sky we go up
โอ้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 
เลี้ยงลูกค่ะเลี้ยงลูก
น่ารักทุกคนเลย
Going down going down Mayday Mayday
โอ้ แอบแอบ
อ้าว สมติในภาคภาคภาค เออ ภาคภาคภาค เจอกันที่ท็อป
ซุปเปอร์มาร์เก็ต ว้าวโอ้
อยากเอาผ้ามาปิดเสื้อให้เจ็ดอะมันวิวตั้งแต่เพลงแรกเลยเหรอลูกมันต้องขนาดนั้นเลยใช่ไหม
โย่ ไปลูกไปเลย
หูหน้าเลย หน้ามิออนคือมันจะต่อย ไฟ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 เออ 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 Mayday Mayday
เออเออ
เอออันเนี้ยอันเนี้ยเลิศอันเนี้ยเลิศ
อัพอัพ ต่อได้กับเข็มมันคาจะเย็บชุด
เต้นแรงมาก
ครับ
ชุดขาดอย่างนี้เลยนะ
เออเป็นซิปน้องไม่ยอมติดซิปอะไม่รูดซิปค่ะเขาไม่รูดซิป
อ่า
อันนี้เท่
อ่ะเปลี่ยนโซนนิดนึง
เป็นแบบคอนเซปต์เขาว่าแบบว่าพอเพลงจบเราต้องอีกสักสองแปด
อืม
อ่า
โอเคโพสไป
สับแหลกแหลกไป
สองแปดหมุนเออ
จริงๆตอนจบถ้าแบบเครื่องบินบินได้นี่คือจะแบบอลังการเลยนะเครื่องบินบินอ่ะหรือ
ยังไม่ไปไง
แต่ถ้าเครื่องบินบินได้อ่ะน้องๆวิ่งอะนะพี่หนีไปแล้วหนีหนีก่อนแล้วเดี๋ยวก่อนหนีก่อนแล้วเออ
อะไรอาจจะเป็นเพลงที่แบบยังไม่ได้เดินทางแค่เรียกตัวอะไรอย่างนี้ถูกไหม
ใช่สรุปก็คือเขาเรียกรวมพลรวมพล emergency
ลุงพลเลยนะ
ไม่ใช่
รวมพลจับหรือยัง
คิดสั้น
โดดคลิปอะวิดีโอสั้นแต่ว่าเรียกไปคุยอะยาวไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่โอเคค่ะ
ๆเยอะมากอ่ะสนุกมากนะครับผมก็ไม่มีอะไรพูดก็คือดูจาก react เมื่อกี้ก็คือน่าจะรู้แหละว่าตอนนี้ก็คือเป็นติ่ง ATLAS กัน
ใช่
งงมาก
วันนี้ได้แบบมี T-POP Stage มาก็คือพี่ๆก็มาดูน้องๆนะเป็นโชว์แรก
รอซิงเกิลสอง
อ่า
มาเมื่อไหร่เนี่ยรอดูอยู่
นั่นสิ
X O X O ก็แบบต้องการเพลงใหม่จริง
ๆจริงๆมึงร้องสดไม่ใช่ค่าย เอ็กโอ
ๆยืมหน่อยยืมได้ป่ะรู้ว่าติ่งไงยืม
เออก็ฝากทุกคนนะครับติดตาม ATLAS ได้นะครับบนช่องทาง Official ของ ATLAS ที่น้องๆได้บอกเมื่อกี้โมไม่รู้
ต้องมี TikTok แล้วนะอย่าลืมไปแกะท่ากันสำหรับพวกเราสามคนนั้นแกะไม่ได้ค่ะ
ใช่แล้วก็ถ้าจะติดตาม TikTok ของ Mentkorn ก็จะไม่ได้มีเต้นอะไรที่จะลงใจเท่าไหร่มีแต่เล่นเล่นหมูเล่นหมีอะไรก็ไม่รู้แล้ว
ตามสไตล์คนแก่นะล่ะ
อ่ะเป็นไงบ้าง ATLAS วันนี้ได้ดูไป T-Pop Stage
ก็แบบปังดีมากดี I love เออแล้วก็คือแบบตอนที่เราได้มีโอกาสไปดูที่วง โฟร์ อีฟ เขา reaction
อ๋อนึกว่าดูที่เซ็นทรัลเวิลด์
ไม่ใช่
ที่ โฟร์ อีฟ Reaction
ที่ โฟร์ อีฟ เขา reaction แล้วก็อ่าฝ้ายได้บอกว่าเรียกมิออนว่ามิออนลูกแม่นี่ก็ก็อยากจะเป็นพ่อเหมือนกัน <laughs> ลูกพ่อมิออนลูกพ่อ
อยากจะเป็นพ่อ
เดี๋ยวแฟนคลับตี
อ๋อตีสรุปตีความผิด
สถาปนาว่าเขาเป็นลูกน้อยที่แบบว่าเอ็นดูลูกเดบิวต์ก็แบบ
ใช่
สนับสนุน
แล้วเขาก็มีน้ำตรงน้ำตากันด้วยว่าแบบเหมือนว่ามันต่อสู้มาสามปีแล้วแล้วก็แบบขอบคุณสมาชิกที่อยู่กันมาตลอดสามปีทำให้เรามีวันนี้อะไรเงี้ยก็
นี่ดูครบยังเนี่ยทั้ง YouTube อะ
ครบแล้วครบแล้ว
คอนเทนต์ใหม่ต้องปล่อย X O X O ก็อย่าลืม
ก็ฝากน้อง ATLAS นะครับอย่าลืมเต้น cover หรือเต้นอะไรก็ได้เพราะตอนนี้คือดูวนแล้วนะครับ
ดูวนแล้ว
ไม่มีอะไรดูแล้ว
จากที่เห็นวิวที่ขึ้นล้านอ่ะภายในสามวันอ่ะ
ก็คือของเราห้าแสน
ก็แบบเต้นคอมวง cover อะไรก็ได้ลง TikTok เนาะก็รอดูรอดู
โอเคฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะที่ฟังกดกระดิ่งนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ